มีคนกลุ่มหนึ่ง เขาพูดถึงคุณว่ายังไง เอามาดูกันนะคะ มีคน เขาพูดถึงคุณนะคะ ว่ายังไง มีคนพูดถึงคุณ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ คุณเป็นคนไม่ค่อยสนใจโลก หยิ่งนะคะ ออกจองหองด้วยนะคะ แม่หมอพูดไปตามหน้าไพ่นะ ไม่ใช่หยิ่งเฉยๆนะคะ หยิ่ง จองหองก็คือ เป็นคนที่ไม่ไม่เห็นหัวไม่เห็นหัวใครอะนะคะ เชิดเลิศหญิงนะคะ บางที เขายิ้มให้ คุณกับเชิดใส่ก็มีนะคะ เป็นบางอารมณ์นะคะ เขาอยากคุยกับคุณ บางทีคุณก็ไม่คุยกับเขาเอาดื้อๆนะคะ เป็นคนไม่สนใจใคร นะ ไม่ง้อใคร ไม่สนโลก อยู่คนเดียว เหมือนคุณแบบอยู่คนเดียวก็ไม่ตายอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันอยู่คนเดียวได้นะคะ ถ้าเธอเข้ามาไม่ดี หรือฉันแค่มองไปเนี่ย นะคะ เขาเขาพูดถึงคุณนะคะเนี่ย ว่าคุณมองแค่มองอ่ะ มองไปอ่ะ แค่คุณคิดว่าคนเนี้ยไม่ถูกชะตาเนี่ย คุณก็ไม่คุยด้วยแล้วนะคะ คุณก็ไม่เอาแล้วนะคะ เห็นไหม มีคนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะถาม บางทีก็อยากจะเข้ามานะคะ เป็นเพื่อน หรือมาตีสนิทมาคุยอะไรประมาณนี้นะคะ มีคุณอยากเข้าหา มีคนอยากเข้าหาคุณมากมายเนี่ย แต่คุณดูหยิ่ง ดูดูแบบไม่สนโลก ไม่แคร์นะคะ เหมือนคุณอยู่ เหมือนคุณบอกว่า ฉันอยู่คนเดียว ฉันสบายใจกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ ผู้คนก็เลย เขาก็เลยเฉยๆกับคุณนะคะ ไม่ใช่เฉยธรรมดานะ เฉยแบบหมั่นไส้ด้วยนะคะ หมั่นไส้เวลาคุณเดินผ่าน เวลา เขาเห็นคุณนะคะ เขาอาจจะอยู่เป็นกลุ่มคนเยอะๆ สามสี่คนขึ้นไป เขาก็จะพากันมองคุณและพูดถึงคุณนะคะ แบบที่ ถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณไม่สนใจก็ไม่ต้องไปทักเขาอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> มีคนหมั่นไส้คุณนะคะ เพราะความมั่นหน้ามั่นโหนกของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> แรงนะคะ แต่อย่าได้สนนะคะ อย่าได้แคร์ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นตัวตนของคุณเนี่ย คุณ no สน no care นะคะ เพราะคุณไม่ได้ขอเงินใครใช้นะคะ <laughs> ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม มาดู ผู้คนพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ อืม นะคะ The Devil เลยเหรอ อืม คนที่พูดถึงคุณ ไพ่ใบนี้อาจจะไม่ใช่ตัวคุณ The Devil ไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนที่พูดถึงคุณ คนที่พูดถึงคุณเขาก็ไม่ได้ดีกว่าคุณ เป็นคนที่ มองคนในแง่ลบเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มองคนแค่เปลือก เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ อุ๊ย โทษนะคะ คุณผู้ชมกล้องไหล อืม เป็นคนที่ สนใจเรื่องชาวบ้านพอประมาณเลยนะคะ The Devil เนี่ย ลุ่มหลงมัวเมานะ มีกิเลส มีกิเลส มีกิเลสตัณหา ลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ผิด ชอบพูดชอบนินทา มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะคะ กลุ่มคนที่ไม่มีความจริงใจให้กันนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตัวคุณนะ คือกลุ่มคน <laughs> คือคนที่ พูดถึงคุณนะนะคะ เขาก็ไม่ใช่คนดีนะ คนที่คอยจ้องนินทาจับผิดคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่คนดีนะ อืม เป็นคนที่จิตใจ ไม่สะอาดนะ เพื่อนที่เขาคบอยู่ เขา เขาอาจคิดว่า เป็นกลุ่ม เป็นก้อนที่ เป็นเพื่อนที่จริงใจนะคะ เพราะต่อหน้าเนี่ย การแสดงออก จะรู้สึกว่า เอ่อ เหมือนจริงใจให้กันนะคะ พูดคุยกันถูกคอนะ แต่ลับหลังดูสิ ไพ่ The Devil เนี่ย ต่าง นินทากันนะ ต่างให้ร้ายกัน ต่างคนต่างให้ร้ายกัน ต่างคนต่างถือ เอามีดซ่อนไว้ข้างหลังทุกคนเลยนะคะ นี่คือกลุ่มคนที่พูดถึงคุณนะ คนมองโลกในแง่ลบ มองคนในแง่ร้าย นะคะ คุณถึงได้เมินเฉย นี่ไง คุณถึงไม่สนใจนะคะ อ่ะ ผู้คน พูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ พูดสั้นๆง่ายๆ พูดภาษาชาวบ้านก็คือเขานินทาคุณนั่นแหละนะคะ เขานินทาคุณพูดถึงคุณว่าอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนเก็บตัว คบคนยาก เห็นไหม คุณจะปิดกั้นตัวเองนะ คุณเข้าเข้าถึงยากมากนะ คนที่จะเข้าถึงถึงคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ยอมให้เข้ามา ก็จะไม่มีวันที่จะได้เข้ามานะคะ ไม่มีวันที่จะได้ เข้ามาถึงคุณได้โดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแหละ จะมียศสูง จะมีความ จะจะเด่น จะดัง จะดี จะรวยแค่ไหน จะโปรไฟล์ดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ให้เขาเข้ามานะ คนคนนั้นก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงคุณได้ ถ้าคุณไม่ต้อนรับ ถ้าคุณไม่ตอบรับ ถ้าคุณไม่เปิดใจ คุณใช้ดาบ <laughs> เห็นไหมคะ อันนี้หมายถึงบล็อกตัวเองเลยนะ ปิดกั้นเลยนะ ใช้ดาบเนี่ย เห็นไหมคะ ปิดตาด้วย อืม คุณไม่สนนะ ใครจะดีจะเด่นแค่ไหนนะคะ เขาก็มองคุณเป็นแบบนั้นแหละนะคะ คือคุณไม่สนใคร ถึงใครจะมาแบบจะรวยนะคะ จะมีอำนาจ จะเด่นจะดังจะดีแค่ไหนเนี่ย คุณก็ไม่สนหรอกนะคะ ถ้าคุณจะคบคนคนนั้นไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องเด่นต้องดัง ไม่จำเป็นต้องหล่อต้องสวยนะคะ แค่คุณมองเขาสแกนเขา คุณสแกนคนนะคะเนี่ย หมายถึงคุณน่ะ สแกนคนที่จะเข้ามา ถ้าคนคนนั้นเป็นคนดี ไม่ว่าเขาจะต่ำต้อยแค่ไหน เป็นคนไม่มีเกียรติยศชื่อเสียง ศักดิ์ศรี ไม่มีเงินไม่มีทองนะคะ คนก็รับนะคะ คนก็คบนะ คนก็เลยมองว่าคุณปิดกั้นตัวเอง คุณเข้าถึงยากนะคะ และก็มีความน่ากลัวลึกลับในตัวด้วยนะคะ เพราะคุณถือดาบนี่เห็นไหมคะ อ่ะ ผู้คนพูดถึงคุณว่ายังไงอีกนะคะ อืม สิบไม้เท้า พูดถึงคุณ คุณเป็นคนแบบ เหมือนแข็งแกร่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนทำงานเก่งนะ อดทน ทำงานเก่ง อดทน เข้มแข็ง ต่อสู้ งานหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เขามา ดูเหมือนคุณเป็นคนเป็นนักสู้อะงานจะหนักจะเบาเรื่องอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มากมายหลายเรื่องนะคะ สิบไม้เท้าเนี่ย ทั้งเรื่องครอบครัว เรื่องความเป็นอยู่นะคะ เรื่องบทบริวาร เรื่อง เรื่องทุกอย่างที่เข้ามาเนี่ย คุณรับไว้ คุณแบกมันไว้ คุณรับมันไว้ด้วยตัวของคุณเองนะ คุณ เป็นคนที่ หนักเอาเบาสู้ นะคะ เป็นคน สู้งาน แล้วก็เป็นเหมือนคนสู้ชีวิตนะคะ เขาพูดถึงคุณนะคะ ข้อนี้ก็อาจจะมีดีบ้างนะ เขาก็ยังมองคุณว่าดีบ้างนะคะ ว่าคุณเป็นคนสู้ชีวิตนะ เป็นคน เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ เอามาดูกันต่อแล้วเขาพูดถึงคุณว่ายังไงคะช่วงนี้ ผู้คนไม่ค่อยจะเห็นคุณออกมาสังสรรค์สังคมกับเพื่อนกับฝูงกับโลกภายนอกเท่าไหร่หรอกนะคะ นานๆถึงจะเห็นคุณสักทีหนึ่งนะคะ นานๆคุณจะปรากฏตัวสักทีหนึ่งนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เหมือนคุณเก็บตัว เป็นคนที่รักสงบ คุณเก็บตัวนะ เป็นคนเก็บตัวรักสงบ เงียบๆสุขุม แต่ดู เป็นคนที่น่านับถือ เป็นคนที่มี การศึกษามีความรู้ดี เป็นคนที่ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ดูเป็นคนมี ศีลธรรม เป็นคน เหมือนคนธรรมะธรรมโม <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ เขามองคุณ เขาพูดถึงคุณนะคะ ข้อนี้ก็มีดีบ้างนะคะ อืม เรามาดูกันนะคะ เขาพูดถึงคุณอย่างไร ส่วนคนในครอบครัวของคุณนะ พ่อแม่พี่น้อง พี่สาวน้องสาวญาตินะคะ อืม ญาติพี่น้องบุตรบริวารพูดถึงคุณเนี่ย นะคะ เรามาดูซิ ขึ้นเป็นญาติพี่น้องกลุ่มญาติบุตรบริวารขึ้นมา แม่หมอก็ต้องขยายว่าเขาคิด และพูดถึงคุณ เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะคะ ว่ายังไงบ้าง อืม คุณเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เหมือนเป็นคนนอกนะคะ เขามองคุณเหมือนเป็นคน ไม่ใช่คนในครอบครัวเขาแล้วอะนะคะ เหมือนคุณเดินทางจากครอบครัวมาตั้งแต่เด็กนะ เร่ร่อนพเนจรไปไม่มีจุดหมายอะนะคะ ผู้ กลุ่มญาตินะคะ พี่น้อง พ่อแม่ พี่ปนาอานะคะ ญาติญาติ เขามองว่าคุณเป็นคนนอกครอบครัวนะ ไม่ได้อยู่ในครอบครัวนะคะ เหมือนต้องพลัดพรากจากครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก มาจากมาเพื่อทำมาหากินด้วยตัวของคุณเอง คุณหันหลังให้ครอบครัวนะตอนนี้ เขาบอกว่าคุณ หันหลังให้กับ ญาติญาติให้กับครอบครัว แล้วก็ปลีกตัว มาทำมาหากินนะคะ เหมือน ไม่อยากกลับไปหาพวกเขาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เขามองคุณ เขาพูดถึงคุณเหมือนคุณ ไม่นึกไม่ไม่คิดว่ามีพวกเขาอยู่นะคะ ไม่คิดว่ามีครอบครัวหรือมีพวกเขาอยู่ในโลกใบนี้แล้วนะคะ เหมือนคุณจะมาทำมา ทำมาหากินด้วยตัวของคุณเอง แล้วก็กับครอบครัวของคุณเท่านั้น ส่วนครอบครัวใหญ่ ครอบครัวที่เป็นญาติ นะคะ ญาติโดยสายเลือดนะคะพี่ป้าน้าอา คุณจะไม่หันหลังกลับ คุณจะไม่หันกลับไปหาพวกเขาอีกเลย เหมือนคุณทำตัว เขาพูดว่า ในกลุ่มบรรดาญาติๆเนี่ย มีคุณคนเดียวที่ทำตัวมีปัญหานะคะ คุณคือ <laughs> ตัวปัญหาสำหรับครอบครัวเลย คุณผู้ชมค่ะ อืม ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ครอบครัวมองว่าคุณคือตัวปัญหานะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ แล้วใครที่พูดถึงคุณอีกในช่วงนี้นะคะ มีคน บนโลกออนไลน์ โลกโซเชียลมีเดีย การสื่อสาร นะคะ การสื่อสาร แบบ สุญญากาศ <laughs> การสื่อสารที่มองไม่เห็นตัวนะคะ โลกออนไลน์ของเรานี่แหละนะคะ โลกโซเชียลนี่แหละ ก็พูดถึงคุณต่างๆนานาเหมือนกันนะคะ คุณเป็นที่รู้จัก บนโลกโซเชียลนะคะ เหมือนอย่างแม่หมอเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่าง แม่หมอทำคลิปใช่ไหม ก็จะมี ผู้คนต่างๆนานาที่จะเข้ามา คอมเมนต์ นะคะ ส่งข้อความถึงทั้งดีทั้งร้ายนะคะ ก็ต้องรับให้ได้ในช่วงนี้นะคะ แม่หมอสมมุตินะคะ <laughs> คุณก็เหมือนกันนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณก็จะเกี่ยว เกี่ยวข้องกับโลกโซเชียลนะ ช่วงนี้ด้วยนะคะ คนบนโลก ออนไลน์ก็จะพูดถึงคุณเช่นกันนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วใครพูดถึงคุณว่ายังไงอีกนะคะ ผู้คนพูดถึงคุณ คนที่รู้จักคุณ คนที่อยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ย เขาจะมองว่าคุณไม่ค่อยจะ เชื่อฟังความคิดเห็นของคนอื่นเท่าไหร่ คุณเป็นคนดื้อ คุณมีความเชื่อมั่น ในความคิด ในการกระทำในการตัดสินใจของคุณเองเท่านั้น หนึ่งเดียวของความดื้อก็คือคุณนะคะ <laughs> นะคะ ห้าดาบเนี่ย หนึ่งเดียวในความดื้อเลยนะคะ ดื้อที่สุดนะคะ ดื้อแล้วก็ อืม เหมือนทำทำตัวเด่น ดื้อเด่นนะคะ เหมือนสุภาษิต ที่บอกนะคะ จงทำดีอย่าเด่นจะเป็นภัยนะคะ แต่คุณนะ แต่คุณมักจะทำตัวเด่นนะคะ ให้เป็นภัยกับตัวเองนะ เพราะว่าจะมีคนหมั่นไส้คุณนะคะ ห้าดาบเนี่ย คุณเก่งเกินหน้าเกินตาเขานะ เพราะว่าคุณเก่งจริงๆ ดีจริงๆนะคะ แล้วก็เด่นจริงๆนะคะ คุณถึงแสดงออกมาอย่างนั้น แต่ว่าผู้คนอ่ะเขาไม่ยอมรับหรอกนะคะ คนทุกวันนี้ไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมรับคนที่เด่นกว่าดีกว่า เขาก็เลยหมั่นไส้คุณนะคะ ในความมั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ คุณผู้ชม แต่คุณต้องมีความภูมิใจนะคะ ที่เขาหมั่นไส้ ถ้าเราไม่มีอะไรดีจะไม่มีคนไหน จะไม่มีคนมาอิจฉานะคะ มีไหมคะ ที่เราจะไปอิจฉาคนที่ไม่ดีกว่าเรา คนที่ด้อยกว่าเราไม่มี ถ้าคนที่อิจฉาเราก็คือ เราต้องมั่นใจและภูมิใจในตัวเองนะคะ เราเด่นเราดี <laughs> ถึงมีคนอิจฉานะคะ คุณผู้ชม ว้าว เดทขึ้นมาค่ะ อืม คนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้ร้ายหน่อย ที่พูดถึงคุณ เดทนี่คือ คนที่คิดร้ายกับคุณ คนกลุ่มนี้พูดถึงคุณเนี่ยทางร้ายทั้งนั้น และก็เคยทำร้ายคุณด้วย เคยทรยศหักหลัง เป็นกลุ่มคนที่คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อกับคุณนะเนี่ยนะคะ เดทขึ้นมา มีกลุ่มคนที่คิดจะทำร้ายคุณด้วย อ่ะ เรามาขยาย อันที่จริงแม่หมอไม่น่าจะขยายเรื่องร้ายๆหรอก แต่ว่าอยากรู้นะว่าคนกลุ่มที่ปองร้ายเนี่ยเขาคิดจะทำอะไรนะคะ มาดูสิ อืม บางคนในสายงาน หรือคนที่เป็นศัตรูคู่แข่งกับคุณเนี่ย เขาคิดจะเอาชนะคุณนะ คิดจะเป็นศัตรูกับคุณ ไม่มีวันที่จะยอมเป็นมิตรกับคุณเลยอ่ะ Seven of Wands เนี่ยนะคะ คือจะเป็นศัตรูกับคุณน่ะ โดยตรงเลยนะ ทำอะไรก็จะแข่งนะคะ จะเอาชนะ จะเป็นศัตรูนะคะ จะทำทุกสิ่งเพื่อที่จะเอาชนะคุณ คงจะเป็นศัตรูหัวใจหรือเปล่านะคะ หรือศัตรูใน ในการแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่านะคะ ศัตรูตัวร้ายนะคะ <laughs> ไม่ยอมจริงๆนะคะ คนนี้เขาไม่ยอมจริงๆนะคะ ว้าว เดอะซัน ขึ้นมาคุณผู้ชม พูดเรื่องศัตรู ถ้าศัต ถ้าพูดเรื่องศัตรู ให้ เดอะซัน ขึ้นมาเนี่ย คนคนนี้เขาก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน เขามีทุกอย่างแล้วนะ เขา เขามีทุกอย่างแล้ว ทั้งรูปร่างหน้าตา ฐานะ การเงิน การงานชื่อเสียงก็มีครบหมดนะ คนคนนี้ทำไมเขาถึง พูดถึงคุณ แล้วก็ เขาพูดถึงคุณว่ายังไง นะคะ มาดูกันสิ มันไพ่ The Sun ออกมาแม่หมอก็ไปต่อไม่ค่อยได้ อ๋อนะคะ The Chariot เหมือนคุณ ไปเป็นศัตรูกับเขา ไม่ว่าทางไหนละเนี่ย ทางไหนคะ ทางชื่อเสียงหรือเปล่า บางกลุ่มคน คนที่มีชื่อเสียงนะ The Sun เนี่ย คนที่มีชื่อเสียง คนที่ มี คนรู้จักนะมากมาย บนโลกโซเชียลก็ได้ The Sun หมายถึงนักร้องดารานักแสดงได้ด้วยนะ คนที่อยู่วงการบันเทิงได้ด้วยนะคะ อืม อาจจะเป็นคนกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงนะคะเนี่ย บนโลกโซเชียล การแข่งขัน อ่า เขาพูดถึงคุณเรื่องการแข่งขันนะคะ คุณอาจจะไปเด่นเกินหน้าเกินตาหรือเปล่าคะนะเห็น The Chariot เนี่ยเห็นไหม เหมือนคุณ มาเร็วไปเร็วนะ การมีชื่อเสียง เอ๊ะ มันทะแม่งทะแม่งนะคะ คุณผู้ชม เหมือนคุณมีชื่อเสียงแบบ จะไปสะดุด ไปเด่นกว่าหน้า เด่นเกินหน้าเกินตา คนที่ เขามี อาชีพ แบบเขาเรียกอะไรนะ วงการบันเทิงก็ต้องมีชื่อเสียง ต้องมีการแข่งขันใช่ไหม แต่บังเอิญคุณนะคะ ไป ไปเด่นเกินหน้าเกินตานะคะ เขาพูดถึงคุณช่วงนี้นะ เหมือนคุณชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนชนะใจคน เหมือนคุณจะไป สู่ความสำเร็จได้เร็วนะคะ อืม จริงๆด้วยนะคะ เดอะ เป็นเหมือนแม่ทัพ เป็นเหมือนนักสู้อะนะคะ อืม คุณดังคุณเด่นเร็วไปนะคะ หรือคุณไปสะดุด ขาคนดังนะคะ เข้าแล้วนะคะ เขาพูดนะคะ คุณจะเด่นเกินไปแล้วนะคะ ในกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงเขาก็พูดถึงคุณว่าคุณจะ ประสบความสำเร็จเร็วไปนะคะ เด่นเกินไป <laughs> มีชื่อเสียงเกินไปนะคะ ประสบความสำเร็จทางด้าน เนี่ยค่ะ การมีชื่อเสียงการที่มีเป็นคนที่รู้จักเนี่ยนะคะ นี่นะคะ โลกออนไลน์โลกโซเชียล คุณอาจจะเด่นจะดัง บนโลกโซเชียลก็ได้นะคะ แล้วก็ เขาพูดถึงคุณว่า คุณประสบความสำเร็จเร็วนะคะ มาดูกันต่อนะคะ อะไรเขาพูดถึงคุณว่ายังไงอีกนะคะ ว้าวนะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม The Magician เป็นคนที่มีอัจฉริยะนะคะ เป็นไพ่เทวดา เป็นไพ่ที่สามารถนะคะ เสก หรือสามารถเสกชีวิตของคุณนะนะนะคะ ให้เป็นไปตามที่คุณต้องการได้นะคะ ว้าว <laughs> หรือมีคนพูดถึงคุณว่าคุณเป็นพ่อมด แม่มด พ่อหมอ แม่หมอนะคะ เป็นนักพยากรณ์ที่ดูดวงแม่นยำก็ได้นะคะ เหมือนจะเข้าตัวแม่หมอแล้วนะเนี่ย <laughs> มีคนพูดถึงแม่หมอเรื่องดู เรื่องดูไพ่ เรื่องดูดวงชะตา เรื่องพยากรณ์นะคะ ถ้าคุณเป็นนักพยากรณ์ ผู้คนก็จะพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่ดูดวงแม่นนะคะ อ่า <laughs> เอามาดูกันต่อ มีคนพูดถึงคุณว่าอย่างไรอีกนะคะ ไพ่จะบอกอะไรนะคะ ผู้คนพูดถึงคุณว่ายังไงช่วงนี้นะคะ ว้าว คุณเป็นคนแข็งๆไม่ยอมคน เป็นคนพูดจาตรง ไม่อ้อมค้อม ยกยอ เหมือนยกยอปอปั้นใครก็ไม่เป็นนะคะ อืม <laughs> การเข้าหาคนของคุณเนี่ย คุณก็จะเข้าแบบตรงๆนะ พูดตรงๆนะคะ ไม่มีการแบบไพ่ใบนี้เหมือน เขาเรียกอะไรล่ะ ประจบสอพอนะคะ แต่คุณไม่ทำนะ คุณไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ประจบสอพอใครเป็นนะคะ อืม แต่คุณรู้จักการใช้ บางทีคุณก็ใช้คำพูดที่อ่อนน้อมเป็นเหมือนกันแหละนะคะ แต่คุณจะใช้สำหรับบางคนนะคะ สำหรับคนที่แข็งมาเนี่ย เห็นไหม คุณสามารถง้างปากสิงโตได้โดยที่สิงโตยอมนะ ก็หมายความว่าคุณเนี่ยเก่งนะ แล้วคุณก็มีสัญลักษณ์เห็นไหมคะ Infinity นะคะ คุณเป็นคนเก่งที่แบบมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ถ้าพูดอะไรแล้วอะนะคะ คือคนอย่างคุณไม่ต้องไปแช่งใครนะคะ คำพูดของคุณ ถ้าคุณได้แช่งใคร มันจะเป็นไปตามปากที่คุณพูดนะคะ มีคนพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ถ้าใครมาท้าทายนะคะ มาทำผิดกับคุณ ถ้าคุณได้พูดหลุดปากออกไปนะคะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับเขานะคะ แล้วก็ได้เกิดขึ้นแล้ว มีคนกลุ่มหนึ่งโดนนะคะ โดนวาจาสิทธิ์จากคุณนะคะ แล้วก็พูดถึงคุณว่าห้ามไปพูดท้าทายคุณนะคะ เพราะถ้าคุณได้ลั่นวาจาออกไปแล้วนะคะ ผลของมันจะเกิดขึ้นจริงนะคะ ดังที่เขาได้รับอยู่ตอนนี้นะคะ อืม เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ไม่อยากให้คุณ ให้ให้คุณไปแช่งใครนะคะ แล้วอย่ามาต่อกรกับคุณนะคะ อืมนะคะทำไมกลุ่มคนกลุ่มนี้พูดถึงคุณแบบ อืม คุณเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาไม่อยากจะท้าทายแล้วก็ไม่อยากจะต่อกรกับคุณเรื่องนี้นะคะ เพราะมันเกิดขึ้นกับเขาจริงแล้ว มีคนพูดถึงคุณว่า มีคนท้าทายคุณนะคะ แล้วทำแล้วพูดไม่ดีกับคุณ คุณได้ลั่นวาจาออกไป แล้วสิ่งนั้น สิ่งร้ายๆนั้นได้เกิดขึ้นกับเขานะคะ โอ้โหนะคะ คุณผู้ชม <laughs> ทำไมคุณเป็นคนแบบมหัศจรรย์พันลึกอย่างนี้นะคะ อย่าได้หลงไปแช่งใครนะคะ มีคนก็กลัวคุณด้วยนะคะ ว้าว จบดีไหมคะคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วคุณเป็นคนที่เห็นไหม สุดท้ายแล้วก็มีคนชื่นชมคุณนะ คนที่คิดร้ายกับคุณ คนที่ไม่หวังดีกับคุณ สุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้คุณนะคะ แพ้ภัย แพ้ความดีนะคะ คุณเป็นคน เห็นไหม คุณเป็น เป็นนักให้นะ คุณเป็นผู้ให้ที่ดีนะ แล้วก็เป็นผู้รับที่ดีนะคะ ไพ่จบไปนี้สวยจริงๆนะคะ Eight of Pentacles เนี่ย เห็นไหมคะ มีมือยื่นมา ถือเหรียญทองใช่ไหม คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะ แล้วก็คุณเป็นผู้ให้ที่ดี แล้วบางทีคุณก็เป็นผู้รับนะคะ แล้วคุณก็เป็นผู้รับที่ดีด้วยนะคะ ทั้งให้ทั้งรับ ทั้งมีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณเป็นคนที่ มีคนรักนะ คนในครอบครัวรักนะคะคุณผู้ชม สรุปแล้วนะคะโอ้ยคุณผู้ชมคะ มีคนพูดถึงคุณในทางดีกว่าทางลบนะคะสำหรับคลิปนี้ ว้าวนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเท่านั้นนะคะ รับแต่พลังบวกนะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ